สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้วันศุกร์สีฟ้า และในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็ยังเรียนกันอยู่ในหน่วย ข้าวค่ะ และเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือเรื่องอาหารที่ทำมาจากข้าวนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องอาหารที่ทำมาจากข้าวนั้น คุณครูอิงดาวอยากจะให้เด็กๆทบทวนเพลง ชาวนาก่อนนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทบทวนเพลงกันเลยค่ะ
เด็กๆ คะ เดี๋ยวคุณครูดาวจะร้องเพลงชาวนาให้เด็กๆฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ ก้มๆเงยๆนั้นคือชาวนา เอาหลังสู่ฟ้า เอาหน้าสู้ดิน ปลูกข้าวเลี้ยงเราคนไทยทั่วถิ่น ได้มีข้าวกินก็เพราะชาวนา เด็กๆ คะ ต่อไปเด็กๆร้องตามคุณครูอิงดาวไปทีละวรรคนะคะ ก้มๆเงยๆนั้นคือชาวนา เอาหลังสู่ฟ้า เอาหน้าสู้ดิน ปลูกข้าวเลี้ยงเราคนไทยทั่วถิ่น ได้มีข้าวกินก็เพราะชาวนา เด็กๆเหนื่อยแล้วหรือยังคะ อ่า เดี๋ยวคุณครูอิงดาวขออีกหนึ่งรอบนะคะ รอบนี้เราจะร้องเพลงและทำท่าประกอบไปพร้อมๆกันนะคะ
เพลงชาวนา
ก้มๆเงยเงยนั่นคือชาวนา เอาหลังสู้ฟ้า เอาหน้าสู้ดินปลูกข้าวเลี้ยงเราคนไทยทั่วถิ่นได้มีข้าวกินก็เพราะชาวนาก้มๆเงยเงยนั่นคือชาวนา เอาหลังสู้ฟ้า เอาหน้าสู้ดินปลูกข้าวเลี้ยงเราคนไทยทั่วถิ่นได้มีข้าวกินก็เพราะชาวนา
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆสนุกไหมคะ ต่อไปนะคะ เราจะไปเรียนรู้กันในเรื่องอาหารที่ทำมาจากข้าวนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่ามีอาหารชนิดใดบ้างที่ทำมาจากข้าว ถ้าเด็กๆยังไม่รู้ เดี๋ยวคุณครูอิงดาวจะบอกให้นะคะ ว่ามีอะไรบ้างที่ทำมาจากข้าว เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ อาหารที่ทำมาจากข้าวนะคะ อาจจะเป็น ข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวก็ได้ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าอาหารอย่างแรกคืออะไร เด็กๆมองเป็นอะไรคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆคะ ก๋วยเตี๋ยวกับขนมจีนค่ะ ก๋วยเตี๋ยวกับขนมจีนนะคะ ทำมาจากข้าวเจ้าค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เป็นอะไรคะ ใครเคยรับประทานบ้างคะ เป็นข้าวเหนียวสังขยาค่ะเด็กๆคะ ข้าวเหนียวสังขยามีสีอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ มีสีขาวและก็สีดำค่ะ สีดำเนี่ยก็ทำมาจากข้าวเหนียวดำ และส่วนสีขาวก็ทำมาจากข้าวเหนียวขาวนะคะ เรามาดูอาหารต่อไปค่ะ อะไรคะเด็กๆ เด็กๆต้องชอบทานแน่นอนค่ะ ซูชินั่นเองค่ะ ใครชอบรับประทานซูชิบ้างคะ ยกมือขึ้นค่ะ โอ้โห ทุกคนเลยค่ะ อ่า ต่อไปนะคะ อะไรคะ เป็นบัวลอยนะคะเด็กๆ บัวลอยเป็นอาหารที่ทำมาจากแป้งข้าวเหนียว เป็นของหวานค่ะเด็กๆคะ ต่อไปคุณครูอิงดาวจะพาเด็กๆไปดูวิธีการทำบัวลอยกันค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ วิธีทำตัวบัวลอยนะคะ หนึ่ง นำฟักทอง มันส้ม มาต้มหรือนึ่งให้สุกค่ะ จากนั้นนำมาบดให้ละเอียดนะคะ สอง ผสมฟักทองบดกับแป้งข้าวเหนียวและน้ำเปล่า จากนั้นนวดให้แป้งผสมเข้ากันจนเนียนดี ทำแบบเดียวกันกับมันส้มค่ะ สาม นำแป้งมาปั้นเป็นก้อนกลมๆขนาดตามความต้องการ แล้วพักไว้ค่ะ ต่อไปนะคะ วิธีทำน้ำกะทิค่ะ หนึ่ง นำน้ำกะทิเทใส่หม้อตั้งไฟ สอง ใส่น้ำตาลทราย น้ำตาลมะพร้าว เกลือลงไปในหม้อค่ะ จากนั้นคนเป็นระยะเพื่อป้องกันการแตกมัน รอจนกะทิเดือดยกลงจากเตาได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นวิธีการต้มตัวบัวลอยค่ะ หนึ่ง ตั้งน้ำในหม้อต้มให้เดือด ใส่บัวลอยที่ปั้นไว้ลงไปต้มค่ะ สอง สังเกตว่าเมื่อบัวลอยสุก เม็ดบัวลอยจะลอยขึ้นมาให้ช้อนบัวลอยขึ้นมาใส่ในน้ำ สะอาดที่เตรียมไว้นะคะ สาม ตักเสิร์ฟใส่ชามพร้อมรับประทานค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆเห็นไหมคะว่าในบัวลอยของคุณครูอิงดาวเนี่ยมีสีอะไรบ้างนะ มีใครตอบได้บ้างคะ ในบัวลอยของครูอิงดาวมีสีอะไรนะ ติ๊กตอกติ๊กตอก มีใครคิดออกไหมนะ ถูกต้องแล้วค่ะ ในบัวลอยของคุณครูอิงดาวก็มีสีส้มที่ทำมาจากมันส้มนะคะ และมีสีอะไรอีกคะ ไม่ได้ยินเลยค่ะ มีสีอะไรอีกนะ ใช่แล้วค่ะ สีเหลืองจากฟักทองนะคะ และก็อีกหนึ่งสี สีอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ สีขาวจากแป้งข้าวเหนียวนั่นเองค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ คุณครูอิงดาวก็มีการบ้านมาให้เด็กๆเหมือนเดิมค่ะ ก็คือให้เด็กๆเนี่ยวาดภาพอาหารที่ทำมาจากข้าว พร้อมระบายสีให้สวยงาม และอย่าลืมส่งผลงานของเด็กๆมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ในไลน์ห้องอนุบาลสองทับหนึ่ง ค่ะ และวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของคุณครูอิงดาวแล้ว คุณครูอิงดาวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ